มีข่าวไอเดียใหม่ๆ ไอเดียที่สร้างประโยชน์มาฝากกันเยอะนะคะ ไปดูอีกหนึ่งไอเดียค่ะ ช่างซ่อมบำรุงเวชภัณฑ์ของกองเภสัชกรรมโรงพยาบาลค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ได้มีการคิดค้นนวัตกรรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อทางการแพทย์ เขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ค่ะ
ภาพการทำงานของเครื่องตรวจนับหยดสารละลายทางหลอดเลือดดำ drop sensor ที่เกิดจากการประยุกต์นำสายโทรศัพท์บ้านมาเชื่อมต่อ หรือถ้าจะให้เข้าใจได้ง่ายก็คือเครื่องตรวจนับการให้ยาหรือสารอาหารผ่านทางสายน้ำเกลือนั่นเอง ปัจจุบันบริษัทตัวแทนจำหน่ายเลือกนำเข้ามาขาย และต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศในราคาสูงทำให้ต้องมีการประยุกต์ทดลองปฏิบัติ จนสามารถใช้ทดแทนสายเคเบิลเซนเซอร์ที่ต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศได้ ค่ะแล้วนี่ก็คือภาพการทำงานของเครื่องตรวจนับหยดสารละลายทางหลอดเลือดดำซึ่งเกิดจากการประยุกต์นำสายโทรศัพท์มาใช้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะสามารถใช้ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่เครื่องมือแพทย์กำหนดไว้ค่ะ สำหรับการนำสายโทรศัพท์บ้านชนิด4 พินในราคาเส้นละ 60 บาท มาเชื่อมต่อกับเครื่องควบคุม ปริมาณการให้สารละลายแทนการสั่งซื้อที่มีราคาสูงถึง 15,000 บาท เกิดจากความคิดริเริ่มของนายประจวบดีจอหอ และนายธีรพันธ์ถาวระ และทีมงานช่างซ่อมบำรุงเวชภัณฑ์กองเภสัชกรรม โรงพยาบาลค่ายสุรนารีทำให้ได้รับรางวัล บริการภาครัฐแห่งชาติประจำปี 2557 นวัตกรรมการบริการที่เป็นเลิศระดับดี จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ และรางวัลสิ่งประดิษฐ์ทางทหาร และรางวัลอื่นๆอีกหลายเวที
มันสายชนิดเดียวกัน ความยืดหยุ่นสูง ความคงทนมาก แล้วก็ ไปซื้อสายพวกนี้มาตัดต่อได้2ชิ้น ต่อหนึ่งเครื่อง แล้วก็ต่อวงจรให้ถูกตามวงจรตามทฤษฎีที่เรียนมา ก็ใช้งานแล้วทดสอบการใช้งาน ก็ใช้งานได้จริงๆ
ปัจจุบันเครื่องตรวจนับหยดสารละลายทางหลอดเลือดดำมีจำนวน 42 เครื่อง ได้เกิดชำรุดเสียหาย สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทียบเท่ามาตรฐาน โดยผ่านการวิเคราะห์ และประเมินผลนำไปใช้งานในหอผู้ป่วยจนเป็นที่ยอมรับของแพทย์และพยาบาล
เครื่องนับหยดสารละลายนี่ก็คือเครื่องที่ควบคุมให้พวกน้ำเกลือพวกยาที่อยู่ในน้ำเกลือหรือว่า สารเกลือแร่ที่เราต้องการให้เข้าไปในหลอดเลือดหรือเข้าไปในตัวร่างกายของคนไข้เนี่ยควบคุมปริมาณมันให้ได้ตามที่แพทย์ต้องการ ก็มาทดสอบด้วยการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์คำว่าสอบเทียบคือว่ามีเครื่องมาวัด ว่าไอหยดสารละลายหยดสารน้ำเนี่ยที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยมันได้ตามที่กำหนดตัวเลขไว้ในเครื่องหรือเปล่า ถ้าเกิดบอกว่าไปสอบเทียบเครื่องมือเรียบร้อยแล้ว มันได้มาตรฐานตามนั้น
เครื่องตรวจนับสารละลายทางหลอดเลือดดำนี้มีความจำเป็นที่จะช่วยลดความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานของพยาบาล อีกทั้งเพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ว่าผู้ป่วยจะได้รับสารละลายนั้นๆตามปริมาณที่ถูกต้องแม่นยำจึงเป็นนวัตกรรมที่มีการพัฒนาทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสอดคล้องกับนโยบายของกองทัพบกในการจัดสิ่งอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ให้เกิดผลสัมฤทธิ์และนำไปใช้ได้จริง ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพมนทิราบำเหน็จพันธ์รายงาน
ช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับ กลับมาติดตามกันต่อกับช่อง 5 ข่าวเที่ยงครับ